สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ลงสวนไปเก็บพริกเก็บมะเขือพวงมาทำน้ำพริกกะปิกินกันค่ะ ทานคนเดียวไม่เยอะก็เก็บนิดเดียวนะคะ พอทานค่ะ ไปเก็บชะอมกันต่อค่ะ มาทำไข่เจียวชะอมกันนะคะ เก็บพอทานค่ะ ทำไม่เยอะก็เก็บไม่กี่ยอดก็พอค่ะ ไปตำน้ำพริกกันค่ะ ก็ใส่กระเทียมใส่พริกนะคะ โขลกโขลกโขลกเข้าไปค่ะ ให้พริกกับกระเทียมแหลกนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะปิค่ะ แล้วก็โขลกโขลกผสมให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่มะเขือพวงนะคะ บุบให้พอแหลกนิดเดียวค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ หวานตามชอบเลยค่ะ แล้วก็เติมมะนาวค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ บ้านสวนไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ น้ำพริกกะปิก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทำไข่ชะอมกันค่ะ เด็ดชะอมเราจะต้องรูดย้อนก้านนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หนามทิ่มค่ะ ใส่ไข่ลงไป มื้อนี้ใส่2ฟองค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนิดนึง ตีตีตีให้เข้ากันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน เติมน้ำมัน เทไข่ลงไปเลยค่ะ โอ้โห หอมมากๆเลย ฮ่าย กลิ่นไข่ชะอมลอยขึ้นมาเลยค่ะ ก็พลิกด้านพอให้สุกเหลืองนะคะ เอามาจัดลงจาน ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อให้รับประทานได้ง่ายค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้เมนูน้ำพริกกะปิกับไข่ชะอมอร่อยๆกันแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ้านสวนเป็นห่วงค่ะ ส่วนเมนูหน้าจะเป็นอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามดูกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ